สวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคนจ้ะ รถมาส่งของ เพิ่นว่าขายดีคัก โอ้ย ยายขายดีคัก มืดปานใดก็ได้มาส่ง ว่าซั่นเพิ่นว่า ค่ำมืดปานใดก็ได้มาส่งนะยาย ว่าซั่น ของขายดี โอ้ โอ้ โอ้ย ยังขี้ตมมาเนี่ย
เช็คของครับผม
คะ
เช็คของ
เอ้า ว่าแม่นบ่ทันเอาลงมาหมด ว่าเห็นอยู่เอง
หมดแล้วครับ
เออ หนึ่ง นับเป็นกล่องแม่นบ่
ครับผม ตัวนี้หกอันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก
ครับผม ไอ้ไฟเพดานด้วยครับ หกอัน
ค่ะ
แล้วก็ไฟเพดานอันใหญ่ นี่ครับ หนึ่งอันครับ
นี่หนึ่ง
ครับ แล้วก็ไฟกิ่ง ไฟกิ่งนอกหกอันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก
ครับผม แล้วก็ดาวไอซ์นี่ครับ
อันใดเนี่ย
นี่ครับ ไฟ ไฟไอ้
ไอ้หม่องหลุมนั่นบ่
ครับ หม่องฝ้าครับ
หม่องฝ้าหลุม
ครับ 42 อันครับ
42 อัน
ครับผม มีแค่นี้ครับ
โอ้ อันนั้นแต่มื้อวานเนาะ
ครับผม อันนี้เส้นหลักครับ
ค่ะ
นี่ครับ เส้นมัน
ช่องนี้แม่นบ่
ครับผม
แค่นี้เนาะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณหลายๆ มืดค่ำบัดนี้ก็มา
ย่านแต่บ่รับ บ่เป็นหยังครับ
บ่ รับตลอด ขอให้ว่าแต่มายามใดยายรับได้ตลอด
แม่นเพิ่นว่าย่านลูกค้าบ่
เห็นเพิ่นโทรมาหายายอยู่ ว่าสะดวกรับ โอ้ มาส่ง ว่าแต่เพิ่นมาส่งรับได้ตลอดซั่นดอก
เพิ่นก็เลยโทรมาบอกยาย
จ้า เพิ่นโทรมาหาอยู่
ครับ
แล้วก็เพิ่น ยายรับได้ตลอด แล้วว่าแต่เขามาส่งซั่นดอก อัน สิได้นอนเด้อนี่ ไป ชั่วสิไปอีก
ไปพุ่นเหรอครับ
นั่นเดี๋ยวไปอีกบักไกล
มันไปมากครับ เอาละครับ
จ้า โชคดี โชคดี ให้น้องฟ้ามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ